สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโมอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้เซลโมพามาดูหน้างานการติดตั้งบัวโฟมนะคะ เดี๋ยวแตงโมพาจะพาไปดูชิ้นงานบัวโฟมนะคะ เชิญค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานบัวโฟมนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ density อยู่ที่1ปอนด์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโฟมไม่ลามไฟนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะพาดูการติดตั้งบัวโฟมนะคะ ว่าจะติดตั้งตรงไหนนะคะ เชิญค่ะ นี่นะคะเป็นบริเวณที่เราจะติดตั้งบัวโฟมนะคะ ตรงขอบปูนข้างบนลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะเราจะทำนำ EPS โฟมหรือบัวโฟมของเราขึ้นไปติดตั้งนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปการติดตั้งที่เสร็จแล้วกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะคือจุดที่ติดตั้งบัวโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะ ตัวสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยค่ะ คือบัวโฟมของเราที่เขาท็อปปิ้งด้วยปูนแล้วก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะแตงโมก็จะพูดถึงข้อดีของการใช้บัวโฟมของเรานะคะ 1. ขนย้ายง่ายติดตั้งง่ายสะดวกและที่สำคัญนะคะ น้ำหนักเบาต่อการติดตั้งที่สูงๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆของบัวโฟมอีกรอบนะคะ